นี่ครับ
ครับ
อาการขึ้นแล้ว
ครับ
ยี่สิบเอ็ดกุมภาใช่ไหม
เจ็ด
สิบเจ็ดกุมภา
สิบเอ็ดครับ
สิบเอ็ดอ้าว
กับ R R W S
อาร์ อ้าวตกลงไป RWS แล้วเหรอ
เห็นบอกพี่นัทบอกว่าวันจันทร์
อ่าตอนแรกตอนแรกว่าจะขึ้นยี่สิบเอ็ดกุมภากับเพชรมาลัย
ครับ ครับ
ตอนนี้ไป RWS แล้ว
ครับ
อ่าโอเคสามยกฟื้นร่างกายก่อนเจอใครน้อง
ครับ เจอนักมวยจากอิหร่านครับ
อ๋อเจอฝรั่ง
ครับ
สบายสบายดีแบบนี้เคยเห็นเขาชกไหมอ่ะ
ไม่เคยครับไม่
ไม่อุ้ยเมื่อกี้เห็นซ้อมมีอาวุธหลากหลายเลย
ครับ
อันนี้ภาคใหม่มาสไตล์นี้เลยไหม
ครับมาดู ดูอยู่ครับว่าจะมาออกมาแบบไหน
ฮะ อืมแต่แต่ว่าเห็นการซ้อมที่พยายามปรับเลยนะ
ครับ
มีอะไรให้แบบเพียบเลยครบเลยแสดงว่าภาคนี้นี่
ครับ
ต่างไปจากเดิมแน่นอนครบเครื่องกว่าเดิม
ใช่ครับ ใช่ครับ
อ่ะฝากแฟนมวยหน่อยคิดถึงแล้ว
ผมก็ขอฝากแฟนมวยทุกท่านช่วยติดตามด้วยนะครับผมก็จะทำหน้าที่ผมให้ดีที่สุดครับ รอดูด้วยนะครับ
ยอดเยี่ยมครับ ครับผมรอเชียร์ครับครับแพรวพราวมวยเด็ดเจ็ดแปดเก้าครับ